สิ่งที่ผู้ช่วยหาเสียงคนควรรู้ในการหาเสียงก็ต้องบอกนะครับเรียกว่าตอนนี้นะครับการเลือกตั้งนายกอบจนะครับทั่วประเทศโอ้โหก็เรียกว่ามีการหาเสียงช่วยกันนะครับมีการโอ้ความเข้มข้นบนเวทีหาเสียงการพูดการจานะครับมันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะบางพื้นที่ก็ต้องบอกเลยนะครับการปราศัยหาเสียงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะครับกับนโยบายของแต่ละท้องถิ่นเลยนะครับแต่เป็นการพูดการจานะครับของผู้ช่วยหาเสียงนะครับที่เรียกว่าปากพร่อยหรือเปล่านะครับหรือนะครับเรียกว่ากำลังเป็นพวกหมาบ้าที่นะครับกลับไปทั่วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่วันนี้นะครับก็นะครับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเป็นอดีตกกตซึ่งแน่นอนก็มีข้อมูลนะครับเรื่องของข้อกฎหมายทางกกตเอามาฝากกันประชาชนก็ลองนะครับทบทวนดูนะครับและแน่นอนผมเชื่อว่าการที่คุณทักษิณไปพูดบนเวทีแบบนั้นแน่นอนครับนักร้องไม่ปล่อยเอาไว้แน่เรื่องนี้นับนักร้องมี